รายการนี้เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ รายการดีมีสาระและตลก แต่มีพิธีกรลามกและพูดหยาบคาย
ครัวเชฟบะ
มะละกอเป็นพืชจากอเมริกากลาง โดยชาวสเปนและโปรตุเกสได้นำมาปลูกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในยุคช่วงกรุงศรีอยุธยา โดยไม่พบหลักฐานว่ามะละกอดิบถูกนำมาใส่ส้มตำครั้งแรกเมื่อไหร่ ส่วนส้มตำนั้นเป็นอาหารไทยที่แพร่หลายไปทั่วภาคอีสาน ก่อนจะแพร่หลายไปยังประเทศลาว โดยส้มตำในปัจจุบันมีหลายชนิดมาก จนไม่สามารถบอกได้ครบถ้วน และในวันนี้ยายคนหนึ่งจะมาทำส้มตำที่จะมาท้าลุ้นบารานุภาพ ในเมนูที่มีชื่อว่าส้มตำบ้านโยก
อ่าสวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวเชฟบะ โอ้ ปวดหลังหมดเลยหลังยายไม่ค่อยดีเลยวันนี้เขาเชิญยายมาเพราะว่าอาหารเนี่ยเป็นอาหารไทยเก่าแก่นะอาหารอีสานก็คือส้มตำก็เลยต้องเอาคนที่ชำนาญลงมาทำนี่ก็จะเห็นว่าคนแก่มาทำรายการก็อย่ารังเกียจกันเพราะว่าคนแก่เนี่ยมีฝีมือถึงยายจะแก่นี่นะแต่ว่าส่วนทองของยายเนี่ยมันก็ยังดีอยู่ <coughs> น้ำจริง <coughs> พูดมากไปก็คอแห้งเดี๋ยวยายขอกินน้ำก่อนอย่าลืมนะเด็กๆสมัยนี้เนี่ยยายดูในเน็ตเนี่ยนะไม่ดีเลยเด็กไทยเราเนี่ยสำเนียงส่อภาษากิริยาส่อสกุลนั้นลูกๆวางตัวกันให้ดีๆจำคำสอนของยายไว้ดื่มน้ำก่อน ไม่มีอะไรลูก น้ำมันชื่นใจ <laughs> เอาล่ะวันนี้เรามาทำชื่อว่าส้มตำบ้านโยกที่ส้มตำบ้านโยกนี่เพราะว่าบ้านโยกเนี่ยตำจนบ้านโยกกันลูกก็คิดดูซะว่าขนาดบ้านยังโยกจะตำกันมันขนาดไหนที่เรามาทั้งหมดนี่มันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำอาหารนะคะ <laughs> เอาละค่ะมาแนะนำอุปดิบวัตถุกรวัตถุดิบการนะคะ ฉันชื่อยายแป้นค่ะ <laughs> อยู่ดีกูก็แนะนำ <laughs> เอามาดูวัตถุดิบค่ะถั่วลันเตาถั่วลันเตาเฮียอะไรมันก็เลยมา ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวมะม่วงแอปเปิ้ลโกุ้งแห้งน้ำตาลปี๊บน้ำปลามะเขือเทศอ่านี่มันจะเหมือนแคบหมูนะแต่ว่าเขาเรียกว่าหมูแก้วอะไรแก้วแก้วอะไรสักอย่างมันจะกรอบกว่าไปหาดูในสะดวกซื้อน้ำมะขามเปียกมะนาวถั่วลิสงที่พูดมาทั้งหมดนี่ยายคิดว่ายายไม่น่าจะลืมอะไรละถ้ายายลืมยายก็ขอโทษและที่สำคัญที่สุดยายจะขอแนะนำ rare item ในวันนี้ rare item ของครัวเชฟบร๊ะในวันนี้เป็น rare item อย่างแท้จริง สาหร่ายพวงองุ่นจ้า อันนี้ก็ต้องบอกว่าเมื่อก่อนจะหายากชิบหายเลยอ่ะแต่เดี๋ยวนี้หาง่ายขึ้นสาหร่ายพวงองุ่นเริ่มมีคนเพาะขายแต่ก็ยังถือว่าเป็น rare item อยู่นะลูกดูหน้าตามันไว้เดี๋ยวจะบอกวิธีใช้มันนะมันเป็นของทะเลนะลูกไม่น่าเชื่อว่ายายจะเอามาตำส้มตำขาดไม่ได้เลยก็คือ ครกกับสากลูกนี่เหมาะกับทำส้มตำที่สุดเจ๋งสุดเลยก็คือครกไม้สังเกตไหมลูกตำส้มตำเขาใช้ครกไม้ขนาดนี่มันก็ เป็นแบบเอาไว้ตำส้มตำโอ้ยยายไม่เล่นลามกอย่าอย่าคิดอะไรมากอืม โอ้ย โอ้ย เมื่อกี้มันนมปลอมยายแก่แล้วเหี่ยวนมอยู่ตรงตะดือนี่เอาละนะลูกนะเขาว่ายังไงกันเนาะยายก็แก่แล้วไอ้การทำส้มตำเนี่ยนะมันก็จะเริ่มจากเอานี่เลยถั่วฝักยาวสำหรับหนึ่งครกใช้ความรู้สึกนะยายจะไม่สอนอะไรมากมายเลยวันนี้มะเขือเทศยายขอใส่ลูกหนึ่งเลย อย่างใส่ทีหลังอันที่ต้องตำที่ไม่ให้มันแหลกๆเนี่ยก็จะใส่ก่อนถั่วลิสง กุ้งแห้งไม่ต้องตำอะไร ชิบหายแล้วค่ะคุณผู้ชมส้มตำอะไรไม่มีพริกไม่มีกระเทียม เดี๋ยวเดี๋ยวฝากแป๊กนะลูกนะเอาพริกกับกระเทียมพอทำส้มตำสักครกหนึ่งมาให้ยายหน่อย นี่ต้องขอบใจลูกแป๊กมากเลยอย่างลูกแป๊กเนี่ยกินแค่หกเม็ดนี่ก็เก่งละกินเผ็ดอะไรกับบาลานุภาพบาลานุภาพ เอ้ยเสียงคนแก่ยายก็ทำครึ่งๆกลางๆโอ้ยฝืนแล้วเกินอีรายการนี้กระเทียมนะเขาบอกเท่าไหร่นะอ่ะทางนี้อ่ะ ใส่เข้าไปและนั่นแหละก็คือถั่วฝักยาวพริกกระเทียมเนี่ยถั่วลิสงอะไรเงี้ยนะจะต้องเป็นสิ่งที่ใส่ก่อนเป็นอย่างแรกๆเพราะอันเนี้ยเป็นสิ่งที่จะต้องตำรุนแรงก็เรียกว่าตำบ้านโยกนะลูกเอ้ยนะตำเลยลูก เฮ้ยเวลายายตำแล้วยายแก่แล้วยายจะสำรวม จะไม่ส่งเสียงอะไรออกมามากเพราะว่าเรารู้กาลเทศะเราเมื่อยแค่ไหนเราก็ต้องตำแล้วเราก็ต้องเพราะเสียงโคกมันก็ดังอยู่แล้วใช่ไหมตำแล้วเราก็ต้อง อดทนอดกั้นไว้แต่ถ้าเป็นตอนสาวๆนะยายไม่กั้นนะจะบอกให้ถ้ายายตำนี่นะ เออ เออ ยายแบบออกเสียงตำมาลูกให้มันแบบรีแลกซ์นะลูก มันก็แตกต่างกันไปนะเคยเห็นคนเล่นฟิตเนสไหมเวลาคนออกกำลังกายลูกแต่ละประเทศเขาก็จะออกเสียงคนละแบบกันรู้รู้ใช่ไหมไอ้แหละแป๊กมาดิแป๊กเข้ามาลูกเข้ามามันไม่ใช่เรื่องลามกคือคนเราเนี่ยเวลาตำออกแรงอะไรเงี้ยมันก็จะมีสำเนียงความเหนื่อยความอะไรออกมาแต่ละประเทศมันก็จะไม่เหมือนกันอย่างตอนเนี้ยยายตำเนี่ย
นมยายไปไหนนะครับ
ลูกถุงเท้าลูกเอางี้ยายบอกว่าตอนนี้ยายแก่แล้วยายตำแล้วยายเงียบหรือยายกั้นเสียงแต่เมื่อก่อนเป็นวัยรุ่นเนี่ยยายไม่ยังเลยอ่ะลองลองต้องทำให้คนเขาดูว่าแต่ละประเทศเป็นยังไงนะเปรียบเป็นส้มตำแล้วกันตำฝรั่งลูก
Come on, come on, come on, please, baby, I love you.
อ่ะส้มตำใส่ซูชิตำญี่ปุ่นลูก
อีกอัปอีกอีกอาซุเปเสียแป
ตำไทยลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวตามไทยพูดยังไงอะไม่รู้อะ
พอครับพอครับเออพอเหอะ เสียเวลากับความทุเรศทุรังอย่าเล่นมากนะลูกเราอยู่ในยุคที่ดำรงชีวิตอยู่ยากนะลูกเดี๋ยวจะลงพันทิปกันเปล่าๆนะรายการครัวเชฟบะห้ามให้ลูกดูอย่างงุ้นอย่างนี้ไม่ดีหรอกอย่าไปเล่นมันมากไอ้เหี้ยกูตำไปไหนแล้วเนี่ยชิบหายเป็นผุยผงหมดละแต่ว่ามันยังไม่เละมากครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าสากไม้อะเอ้ากูเป็นยายนี่กูเป็นยายนี่ สากไม้นะลูกมันก็ตำไม่ค่อยจะนั่นสักเท่าไหร่แล้วเอาละลูกมลานุภาพอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม <laughs> หน้าตาเหี้ยมาก เอาละทีนี้ขั้นตอนต่อไปดูนะท่านผู้ชมครับเอาแบบไม่ตลกไหมสารภาพเลยนะความบรรลัยความล้มเหลวเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตั้งแต่เริ่มเลยนะตั้งแต่เริ่มคิดที่จะทำส้มตำเลยนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันแต่ผมก็ยังตั้งใจอยู่นะถ้าสมมติว่ามันออกมาบรรลุภาพเนี่ยเฮ้ยมันก็สนุกนะแต่มันก็อย่างที่บอกอะพลาดไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าไม่มีความรู้อะไรเลยจริงๆเอาละโลกน้ำตาลปี๊บนี่นะความหวานของเรานี่เลยหนึ่งช้อนเราใส่เลยนะแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลเนี่ยนะยายรู้สึกเลยว่ามีกลิ่นหอมเฉพาะตัวของมัน มะละกอ กุ้งแห้ง เพราะมันไม่ใช่ตำปลาร้านะมันเป็นออกแนวตำไทยน้ำมะขาม สองช้อนโต๊ะน้ำปลาชิบหายแล้วกูจำสูตรไม่ได้ <laughs> กูว่ามึงไม่ตัดต่อให้กูแน่ๆนะน้ำปลา ใช้ความรู้สึกใช่ไหม ความรู้สึกก็จัดไป สองช้อนโต๊ะมะนาวความรู้สึกใช่ไหมความรู้สึกใช่ไหมความรู้สึกทุกอย่างในโลกนี้มันล้วนแต่ใช้ความรู้สึกโอ้โหหัวเปียวไปละมะเขือเทศ ทั้งหมดนี้สนุกจริงๆกะคุณผู้ชมคะผู้ชมครับมันเลยตีหนึ่งไปแล้วอะถ้าสภาพผมดูเออเออเลยอย่าถือสายายนะคะตำกันเลยนะคะแล้วก็วิธีตำนะคะคือว่ามันไม่ต้องแหลกนะเวลาที่มันเป็นส้มตำแล้วเนี่ยแต่ต่อให้เราตำแรงมันก็มันก็ไม่แหลกอยู่แล้ว ตำยังไงก็ไม่แหลกตำยังไงก็ไม่แหลกตำยังไงก็หมาไม่แหลก กินออกมาเป็นตำไทยอ่ะอืม โอเคขออนุญาตชิมนะครับ เดี๋ยวเขาเปิดร้านส้มตำซะนี่ แอปเปิ้ลอร่อยด้วยอ่ะ พอดีว่ะท่านผู้ชมครับส้มตำเราเสร็จแล้วเราก็เอาแร่ไอเทมของเรามานะคะน้ำเย็นหน่อยลูกหลานเราก็ต้องใช้นะ
จมูกยายน่ารักจัง
เย้ยท่านผู้ชมครับขออนุญาตนะผมขอเลิกเล่นเสียงยายสักพักนึงกันผมทำรายการผมพังหมดเลยเนี่ย มันแยกไม่ได้อะประสาทอะดูนะผมจะสอนว่าสาหร่ายพวงองุ่นของหายากที่ญี่ปุ่นเขาฮิตกันมาจากโอกินาวะนะวิธีกินให้อร่อยห้ามแช่ตู้เย็นจริงๆซื้อมาห้ามแช่ตู้เย็นพอจะกินพวกเอาน้ำเย็นเทใส่ เขาเรียกว่าสะดุ้งน้ำเย็นถ้าเป็นน้ำร้อนเขาก็เรียกว่าลวกใช่ไหมน้ำเย็นเขาเรียกสะดุ้ง เรียบร้อยนะเสร็จแล้วเท เข้าไปขออนุญาตไม่ตำนะขออนุญาตคลุก โอเค เอาละจ้ะทีนี้ยายก็จะเดินมาโดยเลือกจานที่เราไม่เคยคิดล่วงหน้ากันมาก่อนยายได้จานละมันมีน้ำเนี่ยลูกให้จานมาโค้งๆหน่อยแม่ค้าส้มตำเขาก็จะใช้ช้อนเนี่ยควักออกมา นี่คือส้มตำครกแรกในชีวิตของยายนะ ตำส้นตีนอะไรก็ไม่รู้ ตำบ้านโยกลูก ยายจะตกแต่งอะไรให้มันสวยงามกว่านี้เน่สวยงาม ไม่มีอะไรตกแต่งเลยหรอกมาหมุนจานกันดีกว่า <laughs> มา
ครัวเชฟบะ
ช่วงเชฟบะพาชิม สนับสนุนโดยโบมูลสเนลครีม ครีมหอยทากจากประเทศเกาหลี
โอ้โหเสียหรือเปล่าเนี่ยผู้ชมครับผมเดินมาเป็นสิบกิโลแล้วเครื่องค้นหาความอร่อยไม่ดังสักแอะเลยก็บอกแล้วว่าเอาร้านขนมดีๆเฮ้ยมันพังหรือเปล่าเนี่ยผมจะไม่ไหวแล้วนะนี่ถ้าเดินอีกห้านาทีไม่เจอร้านอะไรเนี่ยผมกลับบ้านแล้วจริงๆโอ้เชฟบาพาชิมจะได้ชิมกันไหมเนี่ย กดอีกทีแล้วกันเอาร้านขนมอร่อยอร่อย ไม่ดังอ่ะ และตอนนี้ผมก็รอดจากความตายมาแล้วนะครับเพราะเครื่องค้นหาความอร่อยของเรานั้นได้มาหยุดอยู่ที่หน้าร้านนี้พอดีครับคุณผู้ชมครับโอ้สวัสดีคุณเป้ครับ
สวัสดีฮะ
โอ้นี่เป็นคนอุ้มผมขึ้นมาจากถนนเมื่อกี้เลยนะครับโอ้ยโชคดีมากเลยเพราะว่าไอ้เครื่องค้นหาความอร่อยของผมเนี่ยถ้าร้านไหนไม่ดีเนี่ยมันจะไม่ดัง
อ๋อจริงเหรอฮะ
มันดังหน้าร้าน
โอเค
อายุแค่เท่าไหร่เองครับเนี่ย
เออตอนนี้ยี่สิบหกฮะ
ยี่สิบหกดูสิครับเดี๋ยวนี้เจ้าของธุรกิจอายุเท่านี้กันนะยังศึกษาอยู่
เออเรียนจบแล้วฮะเรียนจบมหิดล
จบที่มหิดลก็เลยเปิดที่
เปิดร้านข้างๆมหิดล
ชื่อร้านว่า
ชื่อร้าน Yours Dessert Bar ฮะ
เคยเปิดร้านมาก่อนไหม
เออก่อนหน้านี้เคยเปิดอยู่ข้างมหาลัยฮะแต่ว่าพอมันเริ่มลูกค้าเยอะขึ้นก็เลยย้ายมาเปิดที่หน้ามอแทน
แบบเนี้ย
ใช่ครับ
คือมีประสบการณ์มาแล้วอะไรเป็นแรงบันดาลใจว่าฉันจะเปิดร้านขนมแบบนี้
จริงๆน่าจะมาจากความชอบอะฮะเป็นคนชอบทานขนมแล้วก็เลยอยากมีร้านของตัวเองอยากกินขนมที่ตัวเองชอบในแบบของตัวเอง
ครับ เป็นความคิดที่ดีเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีคือชอบกินเองแล้วก็เลยอยากมีร้านเป็นของตัวเอง
ใช่ฮะ
สูตรล่ะ
เออสูตรทั้งหมดเนี่ยก็คือจากการที่เราประสบการณ์การกินก็คือไปกินมาเยอะๆแล้วก็ลองดูว่าสิ่งที่เราชอบคืออันไหนมากที่สุด
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
มันก็มันก็เลยออกมาเป็นในลักษณะประมาณนี้ฮะ
เออสูตรก็คือกินเยอะๆนะ
อืม
แล้วเราก็เอาของที่เราชอบที่สุดมากินเอาเรามาเริ่มแนะนำสิ่งที่ผมสนใจที่สุดเลยว่าเนี่ยควันมันฉุยๆเนี่ยอะไรเนี่ยใส่ถ้วยใส่อะไรเนี่ย
อันนี้เป็นเมนู banoffee pie in glass ก็คือเป็น
อืม
banoffee pie ปกติซึ่ง banoffee pie ปกติเขาจะทำใส่เป็นถาดหรืออะไรแบบนี้แล้วแต่สถานที่แต่ที่เราใส่ในถ้วยแล้วมีไดซ์ไอรอบๆเนี่ยคือเราต้องการให้มันเย็นตลอดเพราะว่าถ้าอุณหภูมิมันเย็นแล้วมันจะอร่อยขึ้น
ครับ เหรอ เย็นแล้วจะอร่อยกว่าแล้วนี่น้ำอะไร
ใช่ฮะ อันนี้คือเป็นน้ำผสม maple syrup เพื่อให้มันมีกลิ่นออกมาด้วย
อันนี้ไม่ต้องกิน
ไม่ต้องกินฮะอันนี้คือเทรอบๆเพื่อเพื่อเพิ่มกลิ่น
น้ำ น้ำเพื่อเทไม่ต้องเพื่อกินหอมมากเอาเท ว้าว This is so amazing. I was so happy to have you. ครับผมเฮ้ย
คือเราเพื่อต้องการให้มันเย็นตลอดเวลาแค่นั้นเองฮะแล้วเวลาในการกินมันก็จะ happy ขึ้น enjoy ขึ้น
ผมถึงว่าใส่หินลงไป
หินก็คือการตกแต่งปกติ
แล้วก็ใส่อันนี้ลงไปเฮ้ยมันกินไม่ได้ดิ
ทานไม่ได้ค่ะ
คือตกแต่งโซนนี้เนี่ยเป็นโซนของแอ่งน้ำ
ใช่ฮะ
โอ้โหยอดเยี่ยมมากทนไม่ไหวแล้ว
ลองทานดูฮะข้างบนจะเป็นวิปครีมวานิลาครีม
อร่อยตั้งแต่วิปครีมบ้าไปแล้วแล้วมีกล้วยแล้วข้างแล้ว
เป็นกล้วยครับแล้วข้างล่างก็เป็นแครกเกอร์อบ แล้วก็มีซอส
แครกเกอร์อบซอสด้วยอันนี้ซอส
ใช่ครับ
อืมยังไม่เจอแครกเกอร์นะ
อีกชั้นล่างสุดจะเป็นแครกเกอร์ฮะ
แครกเกอร์แครกเกอร์เนี่ยแครกเกอร์ อืม นี่ผมไม่ได้ดัดจริตนะคุณผู้ชม อร่อยมากแล้วหอมมากเมื่อกี้นะใครมานะเทน้ำลงไปบูบถ่ายรูปโอ้ดูวิดีโออวดเพื่อน
ใช่ครับมันก็สนุกเวลา enjoy ได้เล่นกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ดีมากครับอร่อยมากถึงคำถามต่อไปที่ผมอยากรู้ครับ นี่ชื่อเมนูว่าอะไรครับ
อันนี้เป็น dark chocolate caramel ครับ
dark chocolate caramel
ก็คือเอาช็อกโกแลต dark chocolate ผสมกับคาราเมล
คิดว่าผมสงสัยอะไรที่สุดนี่ไง
อันนี้คือเป็น caramel glass ครับคือการที่เราเอาน้ำตาลไปละลายแล้วก็เทให้มันเป็นแผ่นมันก็คือเหมือนหวานๆเหมือนลูกอมสมัยเด็กๆอะฮะหวานๆเป็นแผ่นๆคาราเมล
Caramel glass
อืมฮึ
กระจกคาราเมล
มันจะเป็นแผ่นกระจกเลยฮะ
Caramel glass Caramel glass แขนไปละ หืม
มันคือแผ่นคาราเมลหวาน
หืมแนวอ่ะเป็นคาราเมลตกแต่งแบบนี้ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนคุณผู้ชมแล้วก็ทีนี้เราก็มาดูว่าขนมปังของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะฮะ เมียเมียขนมปังกรอบมาก เวลามีความสุขอะไรเราก็ต้องเรียกเมีย ครับผมแล้วก็มีไอศครีมใช่ไหมครับ
ๆใช่ครับ
อืมนี่คืออะไรนะนี่คือ
เป็น dark chocolate caramel ครับ
ยาชาร์คาราเมลนะ
ใช่
อืมดีอะแถวบ้านมีร้านอร่อยเยอะเหมือนกันนะเนี่ยศาลายานะฮะคุณโชคดีมากที่คุณอยู่แถวศาลายานะฮะนี่เลยต่อมาเฮ้ยนี่เราจะไปดูหนังกันหรืออะไร
อันนี้เป็นป๊อปคอร์น toast ครับเราชอบ feel ที่เรากินป๊อปคอร์นกับคาราเมลเราก็เลยเอาป๊อปคอร์นกับคาราเมลเนี่ยมาใส่ใน toast
โอ้ชอบกินป๊อปคอร์นกับคาราเมลก็เลยเอามาใส่ใน toast ซะ
ใช่ฮะ
ไอเดียคนนี่มันสุดยอดจริงนะไอ้มูสอันนี้ผมชอบมากเลยมันอันเดียวกันนี้เนี่ย
อันเดียวกันครับ
อืมนิ่มๆทำไงก็ไม่รู้อร่อยมากอันนี้เขาเรียกอะไรมูส
เออเป็นวานิลาครีมมันคือวิปปิ้งครีมฮะแต่คือเราแค่ตีใหม่แล้วเราก็ตักใช้ช้อนตัก
ตีใหม่
ปกติเขาจะใส่แก๊สอัด
เขาไม่เหมือนใครนะวิปปิ้งของเขาผมรับรองอ่ะขนมปังก็คงเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เป็น
ป๊อปคอร์นครับ
ป๊อปคอร์นกับคาราเมลแล้วก็ toast มันใหญ่มากเลย
ทานกับไอติมอร่อยมากพี่
เมียเมีย เข้ากันมากเลยนะป๊อปคอร์นกับไอ้ขนมปังเนี่ยไม่น่าเชื่อเขาบอกว่าไก่ไอติมก็เข้า นี่นี่ดีมากเลยอ่ะมันไม่ใช่แค่ถ่ายรูปสวยนะป๊อปคอร์นมันเข้าป๊อปคอร์นมันเข้าป๊อปคอร์นมันเข้า
ใช่ครับพี่
มันเข้าปากแล้วก็กระเด้งออกมามีมีคนทำความสะอาดนะใช่ไหม
มีมีฮะมีฮะส่วนจานสุดท้ายนี่เป็นช็อกโกแลตลาวาฮะ
ช็อกโกแลตลาวาที่เขาฮิตกัน
ใช่
ฮิตก็ไม่ได้แปลว่าอร่อยทุกร้าน
ลองดูฮะพี่
ว่าร้านนี้เป็นไง เฮ้ย นี่ไหลลงมาแล้วภูเขาไฟภูเขาไฟแมกมามันไหลลงมายังอุ่นอยู่เลยพระเจ้า
ยังอุ่นอยู่ใช่ไหมฮะ
ดูฮะแทงเข้าไปนิ่มๆครับข้างในยังอุ่นๆ มีเสียงหัวเราะสมเพชออกมาจากโต๊ะข้างๆอะไรกันน่ะเออคนลามกคนพวกนี้จิตใจเขาคิดไม่ค่อยดีกันพี่เราคิดดีทำดีกินของดี
ฮะ อืม
อือหือ เป็นไงวะอือหืออือหือ มันอร่อยจริงๆอ่ะมันก็อันนี้เขาเรียกอะไรนะไอ้ขนมแครกเกิลเลยนะ
ใช่ครับก็คือแครกเกอร์อบ
อืมทำไมถึงทำอาหารทำร้านออกมาได้อร่อยเลอค่าแบบนี้แล้วก็ระดับเนี่ยเหมือนกับแบบเขาเรียกอะไรพรีเมียม
เพราะว่า
ตั้งใจเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
เออมันเกิดจากความตั้งใจทั้งหมดร้านเนี้ยเพราะว่าเราตั้งใจที่จะทำสิ่งที่ดีที่สุดพอตั้งใจทำสิ่งที่ดีที่สุดแล้วเราต้องตัดเรื่องราคาออกไปเลยเพราะเราไม่สามารถคุม cost ให้มันต่ำได้จริงๆเราเลยจำเป็นราคามันเลยต้องสูงแล้วก็วัตถุดิบคือเราใช้ทุกอย่างดีหมดอย่างเนยเราใช้ของฝรั่งเศสคือทุกอย่างสั่งจากซัพพลายเออร์เข้ามาฮะเพื่อให้ทุกอย่างมันออกมาดีที่สุดช็อกโกแลตเราก็ใช้ยี่ห้อดี
คงไม่ต้องสงสัยกันอีกนะครับสำหรับท่านผู้ที่อยากจะทานของดีมีคุณภาพทำด้วยใจก็แนะนำเลยสำหรับคนที่ไม่เคยทานครับร้านนี้ทำไมต้องมา
เออก็อยากให้มาครับเพราะว่าทุกอย่างเราทำด้วยความตั้งใจจริงๆแล้วก็ร้านอยู่หน้ามหิดลศาลายาถ้ายังไงลองเข้าไปดูในเว็บเพจก็ได้
ท่านผู้ชมครับโจ๊กโซคูลบอกเลยว่าอร่อยพาแฟนมาทานได้เลยยอดเยี่ยมครับขอบคุณมากครับพี่เป้ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
หมูจิโต้ร้านนี้อร่อยจริงยอมเลยแต่ว่านะกระบายตัวพ่อใสมากเลยช่วงเนี้ยไอ้แป๊กมันแปลกๆนะมันมีรับลมคมในมันลับลับล่อๆนี่นัดมาถ่ายรายการก็มาสายอยากจะรู้จริงๆมันปิดบังความรักได้อยู่หรือเปล่า
งั้นเอานี้ไปเลยครับพ่อ ค้อนพูดความจริง
เฮ้ยอันนี้มันใช้ยังไงอะ
พ่อแค่เคาะไปที่ใครก็ได้ครับ แล้วเขาอะก็จะพูดความจริงออกมา
เฮ้ยทีนี้ก็จะได้รู้แล้วว่าไอ้เลวนั่นน่ะมันแอบคิดอะไรอยู่ <laughs> ขอบใจมากกระบายตูไปละ
ครับครับ แขกดอยครับ เดี๋ยวเนี้ยที่มาทำดีกับผมอะไม่เกลียดผมแล้วเหรอ
กะไบตูพี่นี่นะคนจิตใจดีพี่เป็นคนรักสัตว์ไม่เคยโกรธเคืองหนูเลยพี่รักหนูจะตาย
อ๋อ
แค่นี้เขาก็จะตัดกูออกจากรายการอยู่แล้วกูแกล้งจะเป็นไปรักมึงไปงั้นแหละมึงอะลูกรักนี่
อ๋อ แล้วที่บอกว่าพ่อโจ๊กทำอาหารอร่อยบาลานุภาพตลอดอ่ะเขาทำอร่อยจริงๆไหมครับ
จริงโจ๊กทำอาหารอร่อยจริง
อื
กินมาทุกที่ไปมาทั่วโลกโจ๊กก็ทำมาตั้งแต่เด็กฝีมือเขาถึงขั้นแล้วอร่อยจริง
ม อ๋อ
เงินเดือนก็แค่เนี้ยจะมาให้บาลานุภาพได้ยังไงล่ะ
อ๋อ ที่แท้ธาตุแท้แกมันก็เป็นคนแบบนี้นี่เอง แกมันคนชั่ว แกมันคนทำดีหวังผล สู้นกอย่างฉันก็ไม่ได้ อะทะยานกูไม่พังกูกลับบ้านไปนานแล้ว แม่งทำอาหารกูหมาไปแดก
ช่วงแขกดอยคอยแดะเอ้ย ชิม
ได้เวลาเชือดยายกันแล้วลูกนี่อยากจะบอกนะปกติถ้ายายยังไม่ดึกขนาดนี้แล้วมีสติดีๆนะมันจะต้องมีมะเขือเทศมีผักไฮโดรมีอะไรวางให้มัน create ลูกก็สวยงามแต่ว่าสภาพยายตอนเนี้ยตำเสร็จกระบุนแล้วลูกอยากจะบอกให้นะยายก็เสียใจนะไม่ใช่ยายไม่เสียใจคือสภาพมันเหมือนแบบมันเหมือนขี้อะแล้วมันเหมือนอ้วกหมาลูกเหมือนข้าวหมูอะลูก ดูถูกไม่ได้นะวัตถุดิบของเราเนี่ยยิ่งใหญ่อลังการเอาละยายชิมเองก็ไม่ได้เนาะเพราะมันเป็นช่วงที่แขกดอยคอยชิมลูกเอ้ยยายผัวยายมาชิมแล้วกันตาแกลุกมาสิ
มายายเรียกฉันมาทำไรเนี่ยไม่เจอกันสองนาทีสบายดีนะ
โอ้ยแกนี่ก็นับวันนี่สมองก็จะเลอะเลือนอ่ะนั่ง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 โอ้ยเก้าอี้อยู่นี่
แก่เนาะมันก็คุยลงขี้ลืมงี้แหละ
อืม
ดูกระเดี่ยวกันไม่ค่อยดี
ทำไมแกหัวดำอย่างนี้ล่ะย้อมใช่ไหมโอ้นี่คือความจำแกไม่ดีเนี่ยคือฉันย้อมให้แกหัวแกดำเนี่ยฉันย้อมให้แก
มันต้องมายอมฉันมากครับ
กูย้อมให้มึงกระบุญแล้วแต่หัวล้านมันย้อมไม่ได้แต่หัวล้านมันย้อมไม่ได้ เข้าใจนะ
ไม่ต้องมายอมฉันฉันนะ
ฉันไม่ได้ยอมแกฉันบอกว่ายอมฉันยอมหัวแกมาตลอดในชีวิตฉันเนี่ยวันนี้ฉันจะให้แกมาชิมอาหารของฉันว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อย
ฉันง่วง โอ้ยแกไม่ต้องอ่อยฉันหรอกแกปูนนี่แหละมันไม่แข็งแล้ว
กูกูกูไม่ได้บอกว่ากูอ่อยมึงกูจะให้มึงมาชิมว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อย
อ่อยไม่ต้องอ่อย ไหนแกลองพูดใหม่สิโหจะไม่ค่อยดีช่วงนี้เอ้ยอะไรอะไรบอกค่อยดี
เอาเอา อ่าอ่าอ่า มาอร่อยมาอร่อย
อ๋อ ได้ชิมดูว่าอร่อยไหม
อ่า
อ๋อแกก็พูดอย่างนี้ตั้งนานฉันก็รู้เรื่องแล้ว
โอเค โอเคอันนี้มันคือเมนู
อืม
ตำบ้านโยก
จะนอนอยู่ได้ยินเสียงอะไรโยกโยกมีคนญี่ปุ่นคนฝรั่งเนี่ยมามาตำกับแกบอกคนญี่ปุ่นฝรั่งมาอีคืออีคืออีหยังอีตายอีตาย
ฉันเล่าให้คนดูฟังฉันไม่ได้ตำกับฝรั่งฉันแค่เล่าให้คนดูฟัง
อ๋อ
เอาละนี่คือตำบ้านโยก
ตำบ้านโยก
แกเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะอยู่กันมาเนี่ยทำไมคิ้วแกเหลือน้อยขนาดนี้
คิวฉัน
เพราะอะไร
แกมันก็ล่วงโรยตามวัยเนาะ
อืมเอ๊ะแล้วทำไมผมแกมันน้อยลงไม่ดกดำเหมือนเมื่อก่อน
แกแล้วมันก็ล่วงโรยลงโรยลาผมแกก็ล่วง
อืมทำไมหน้าแกมันเหี่ยวย่นไม่แต่งตึงเหมือนเมื่อก่อน
หน้าเหี่ยวนี่มันเวลามันจับมันแล้วมันจับง่ายเวลาหน้าตึงมันจับไม่ค่อยได้มันจับแล้วมันลื่น
โอ้ตาเอ้ย
หน้าเหี่ยวมันจับง่าย
เอ๊ะทำไมเขี้ยวแกนี่ทำไมมันถึงได้ยาวๆขึ้นมาเมื่อก่อนไม่มีเขี้ยว
เอาไว้แดกแกไงเล่า
อือหือคุณคุณแค่กูถามมึงกูไม่ได้ให้มึงเล่านิทานหมูน้อยหมวกแดงเออ
นี่นะ
อะไร
มีอะไรอยากตีอยากตี
เมตีกูฟรีอย่างนี้ด้วยเอาชิมซะ
มันไส้
ชิมชิม
อันนี้ส้มตำใช่ไหมนี่ มันมีอะไรหนูนี่นี่อะไรนี่
อืม สาหร่ายพวงองุ่น
อะไรพวงองุ่นอ๋อไม่กินได้ไหมไม่กินได้ไหม พูดเล่นพูดเล่นกิน
ให้เกียรติกูหน่อยและไอเทม
อ๋อมันเป็นยาแล้วเหรอ
อย่าออกหน้ามากให้กูลุ้นบ้าง หน้ามึงสงสัยเหลือเกิน
สาหร่ายพวงองุ่นสาหร่ายพวงองุ่น
สำเนียงเฮียสำเนียงประเทศอะไรจังหวัดอะไรก็ไม่โอกาสสุดท้ายแล้วเด้อ <laughs> กูก็มีสำเนียงตามจะตัดสินเลยไหม
ขออีกคำหนึ่ง
แดกหลายๆคำที่ไรกูหายนะกูมาทุกทีเอาละครับท่านผู้ชมครับสำหรับการตัดสินในช่วงนี้ของรายการของเราพร้อมแล้วมองหากล้องครับคุณแป๊กครับคุณแป๊กแขกดอยที่เราเล่นตลกไร้สาระกันมาทั้งหมดในรายการเหล่านี้สุดท้ายแล้วเราก็ทำจริง create จริงและตัดสินจริงอ่าฉันก็รู้แล้วว่าแกล่วงโรยแล้วในฐานะที่แกเป็นตาแต่ถ้ามึงเอาความจริงไอ้แป๊กมึงยังเด็กอยู่มึงคงไม่ใส่หมดนะ อ่ะตัดสิน
ฉันกำลังจะบอกว่าส้มตำที่แกตำบ้านโยกนี่ฉันจะให้บลานุ บระลานุ บระลานุผ่าน ใช่ไหม
บารานุผ่าน
บรานุผ่านเพราะว่าฉันกินไปแล้วนะรู้สึกว่ามันจะอร่อยมันก็ไม่อร่อยมันจะไม่อร่อยมันก็ไม่ถือว่าไม่อร่อย มันตรงกลางมันแปลกๆแต่มันก็เหมือนกับหยิบนั่นนี่มาใส่นะมันมันเหมือนเข้ากันเนาะมันดูเหมือนเข้านะมันเหมือนกินได้นะมันบ่ได้กินบ่ได้จังสี่นะ
อืมถูกของมัน
จานเนี่ย ประมาณนั้นน่ะนะฉันเป็นคนอีสานฉันรู้
ฉันคนเจ๊งทำไมถือโทษกดเคืองแกจะบอกว่าบาลานุภาพบาลานุพานอะไรก็เอาตามจริงก็ขอบใจที่วิจารณ์ฉันอ่ะงั้นแกก็กินไปแล้วกันอาบน้ำนอนก่อนแล้ว
ดึกแล้วเหรอยาย เดี๋ยวฉันจะตามไปเอ้าทาแป้งหอมๆนะจะตามไปนะอย่าใส่เสื้อในนอนอ่ะขี้เกียจถอด
แล้วที่บอกว่าพ่อโจ๊กทำอาหารอร่อยบาลานุภาพตลอดอ่ะเขาทำอร่อยจริงๆไหมครับ
พอโจ๊กก็ทำอร่อยจริงทำตั้งแต่เด็กเลยก็ทำมาเรื่อยๆทำโอ้โหตอนนี้อายุเกือบสามสิบแล้วไม่อร่อยได้ไงก็ต้องอร่อยสิ โอ้ยก็ทนกินไปงั้นแหละ
พูดเบาทำงึมงำงึมงำมึงพูดมึงไม่มึง
เฮ้ยอะไรนะตอนนี้ลืมลืม
skill มึงต่ำมากเลยตอนนั้นตอนนั้น
ไม่ผมลืมบท
อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับ